มาตรากอกา คือ พยางค์หรือคำที่ไม่มีตัวสะกด มาตรากอกาประกอบด้วย พยัญชนะต้นผสมสระเสียงยาว ที่มีวรรณยุกต์หรือไม่มี ที่มีตัวการันหรือไม่มีก็ได้ ตัวอย่างนะคะ จากภาพคือคำว่า เจดี เรามาแยกส่วนประกอบของคำว่า เจดี กันนะคะ พยัญชนะต้นของ J คือจอ พยัญชนะต้นของ D คือดอ และใส่เครื่องหมายจุลภาค เพื่อแยกพยางค์ด้วย สระของ J คือสระเอ สระของ D คือสระอี ใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะ วรรณยุกต์ มีไหมคะ ไม่มี ตัวการันมีไหมคะ มี ตัวการันก็คือพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้น ตัวการันคือยอ คำต่อไปคำว่ากอบัว เรามาแยกส่วนประกอบของคำว่ากอบัวกันนะคะ พยัญชนะต้นของกอ คือกอ พยัญชนะต้นของบัว คือบอ ใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วยค่ะ สระของกอ คืออ สระของบัว คือสระอัว ใส่เครื่องหมายจุลภาคขั้นทุกครั้ง วรรณยุกต์ มีไหมคะ วรรณยุกต์ไม่มี ตัวการันมีไหมคะ ไม่มี คำต่อไปคำว่าแม่เบี้ย เรามาแยกส่วนประกอบของคำว่าแม่เบี้ยกัน พยัญชนะต้นของแม่ คือมอ พยัญชนะต้นของเบี้ย คือบอ สระของแม่ คือสระแอ และสระของเบี้ย คือสระเอีย วรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ไม่เอก และไม่โท ตัวการันมีไหมคะ ไม่ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เจ็ด นักเรียนไม่ควรคัดลอก ควรทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เสียก่อนนะคะ